เส้นทางขึ้นไป ทะเลหมอก อัยเยอร์เวง เบตงป้ายอยู่ตรงนี้ แต่ป้ายมาอยู่ลึกไปหน่อย เอ้ยไม่เอออย่างน้อยก็คลอง
คลองอัยเยอร์เวง
ก็ยังพอได้อะคลองอัยเยอร์เวงพออนุมานได้ เส้นทางขึ้นไป ทะเลหมอก อัยเยอร์เวง เบตงนะครับเส้นทางนี้ยังไม่ถึงจุดแยก ในว่าจะมีสี่แยกแล้วเลี้ยวขวา ตอนนี้เราแยกจากถนนสายสี่หนึ่งศูนย์ นะฮะเข้ามา เส้นนี้ไม่ไม่ทราบว่าชื่อเอ่อหมายเลขถนนอะไร นะครับ แต่มีป้ายบอก ทางเข้า ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงครับเห็นไหมพอเห็นคาบเห็นแววของทะเลหมอกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตีห้าสี่สิบเก้านาที นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราขึ้นไปก็น่าจะทันพระอาทิตย์ขึ้นนะ เพราะอีก ไม่น่าจะถึงสิบกิโล นะฮะเห็นบรรยากาศนะครับ อุณหภูมิประมาณยี่สิบสี่องศา นะฮะ เส้นทางนี้เข้ามาก็มีมีมีหมู่บ้านมีบ้านประปราย นะครับ ตอนนี้ เขียนว่าทะเลหมอก อัยเยอร์เวงไปทางขวามือถ้าตรงไปก็จะกลายเป็นบ้านคอกช้าง แยกข้างหน้า น่าจะเป็นตรงนี้ ใช่หรือไม่แต่ป้ายก็ไม่เห็นนะ
อืม
อ่า น่าจะใช่เนาะแต่มันไม่ใช่สี่เลนนะ
อืม
ไม่ใช่สี่เลน
อืม
เอ้ยไม่ใช่สี่แยก เข้าผิดบ้านไหม
อืม
ก็ถามใครได้มันไม่มีป้ายบอกอะ ออกที่ด่านครับ
อืม
ใช่ไหมเนาะไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันกม กมสิบสี่
อืม
บ้านคอกช้าง
ดวงใช่
น้ำจะเงียบ
เขาเหรอ ก็ไม่เขียนบอกนะ
อืม ก็มีป้ายตรงนู้น นี่ไฟสว่าง หน่วยกู้ภัยอัยเยอร์เวง ศูนย์อำนวยการ จะอยู่ข้างหลังนี้หรือเปล่าไปดู ลองเลี้ยวเข้าไปหน่อย
ถามถามมอเตอร์ไซค์นี่ได้ไหม ที่มาเนี่ยถามมอเตอร์ไซค์กัน
ตรงนี้ยามไม่มีเลยเนาะ
อืม
เออข้างหน้าเนี่ย
อัยเยอร์เวงเข้าทางนี้ไหมฮะ ครับ โอ้ยขอบคุณครับ งง
เนี่ยมันไม่มีป้ายมันมีป้ายอันนู้นอันเดียวแต่ป้ายตรงนี้ไม่มีบอก นี่เนี่ยคือความสับสนนะในการท่องเที่ยว อ่า มันไม่ใช่สี่แยกมันเป็นสามแยก นะครับพอวิ่งตรงไปไปบ้านคอกช้าง แต่ให้เลี้ยวขวา อ่าป้ายอยู่ตรงนี้ แต่ป้ายมาอยู่ลึกไปหน่อย เอ้ยไม่เอออย่างน้อยก็คลอง
คลองอัยเยอร์เวง
ก็ยังพอได้อะคลองอายุยังพออนุมานนะ แต่ ป้ายมันควรจะ ชัดเจนกว่านี้ปากทางเลยเพื่อจะได้ไม่หลง สำหรับคนต่างถิ่น คนท้องที่รู้ แต่คนต่างถิ่นนี่สินะ ควรจะมีป้าย แล้วก็มีภาษาอังกฤษไปด้วยเผื่อชาวต่างชาติ เขาเข้ามานะการท่องเที่ยวบ้านเราอะเนาะ ประมาณนั้นเลย นะครับท่านผู้ชมสับสนนิดหน่อย เพราะว่าป้ายบอกทางไม่ชัดเจน สับสน มันเหมือนขึ้นค่อยๆขึ้นเนินนะ ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็คงลงหรือว่าขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ว่าน่าจะขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่ามันควรจะอยู่ที่สูงอ่ะ ก็ก็ก็เส้นนี้ก็ผ่านเข้ามาสวนนะแม่นะ สวนผลไม้ลูกไม้ สวนยาง สวนหมาก อาทิตย์ขึ้นด้านนู้นหรือเปล่า ด้านขวามือเรานี่ไหม โอ้มีหมอกนะ ไม่รู้มันขึ้นได้กี่ทางนะ จะมีอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งเราไม่ทราบ ซึ่งเป็นจุดตัดสี่แยก เป็นไปได้ไหม
อืม
เส้นนี้ มันก็อีกเส้นหนึ่ง บอกว่า เหมือนจะเป็นเส้นเก่าๆนะ
อืม
ที่ โอ้นี่หมอกหนาเลยแบบ
โอเค
คนมีไฟนะ
อืม
สกายวอล์กนี่ไงล่ะ มันอีกเส้นหนึ่งมาทางนี้จริงสี่แยก เส้นเนี้ยมาสี่แยก เหมือนเส้นเราวิ่งเนี่ยเส้นลัดเขาเลยไม่ติดป้าย
อืม อืม
นั่นคือคำตอบว่าทำไม
หมายถึงว่าให้เราเลยไปก่อนเนี่ยแล้วก็
อ่าถ้าเราเลยเจอสี่แยกเราเลี้ยวขวานั่นคือเส้นนิยมคือเส้นนี้
อืม อืม
นะเส้นนี้มัน
เดี๋ยวเราก็ลงเส้นนี้
อ่าเส้นใหม่เส้นเส้นเส้นก็ตัดใหม่นะนะ
อืม
แต่เราก็ไม่รู้เรามาเข้าเส้นเส้นเก่า
อืม
ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับก็บอกว่าต้องบอกไปด้วยว่าอัยเยอร์เวงเส้นเก่าอัยเยอร์เวงเส้นใหม่ ประมาณนั้นเลย จะได้รู้ ไปไกลไหมไป ไกลไหม ไปไกลแล้วมั้ง ว้าว บรรยากาศสุดยอดเลยนะ นี่ละมั้งให้จอดรถนี่หมดแล้วมั้ง
ไม่น่าเขาทำ
แล้วก็ต้องนั่งรถขึ้นไปอ่ะ ไม่รู้นะ
โหเข้ามากันเยอะเลยนะ
โอ้ย
ป่านันทนาการ
โอ้โห นี่คือบรรยากาศ
อืม เขาให้ไปจอดตรงนี้ จอดนู่น ตอนไหนอ่ะ อ๋อเขาเขาเจ้าหน้าที่นั่นเขาบอกให้จอด หัวเข้า
เอาท้ายเข้าได้ไหม
อืมเยอะเลย
ขึ้นไปหมดแล้วมั้งได้ไหมอย่าขึ้นเลยมอเตอร์ไซค์เสี่ยง
อืม
มันก็ มันก็มีอาชีพอะเนาะ
อืม ก็ลง
คืนมาเลยคืนมาเลย มาเลยครับตรงตรงตรงมาเลยตรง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 มาเลยครับตรงตรงเลยตั้งหอตรงตรงมาเลย อีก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  อีกอีกอีก
อ๋ออ๋อ อืม
กระจกแม่ขึ้นแล้วใช่ไหม
อืม
กระจกแม่ขึ้นแล้วใช่ไหม